สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคหอบหืดนะครับ หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า asthma นะครับ โรคนี้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มีวิธีการดูแลรักษายังไงบ้างนะครับ และที่สำคัญคือคนที่เป็นโรคหอบหืดและอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะฮะ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ โรคหอบหืดหรือ asthma เนี่ยจริงๆแล้วมักจะเป็นโรคที่มาพร้อมกับโรคภูมิแพ้นะครับ คือเป็นโรคที่มีการหดเกร็งของหลอดลมนะครับ เมื่อเจอสิ่งกระตุ้น การหดเกร็งของหลอดลมเนี่ยก็จะเป็นมากกว่าคนทั่วๆไป เป็นการตอบสนองที่ผิดปกตินะครับ ก็คือมีการอักเสบของหลอดลมนะฮะ หลอดลมมีการหดเกร็ง ถ้าเป็นนานๆเนี่ยกล้ามเนื้อเรียบรอบๆหลอดลมมันก็จะหนาตัวขึ้น ทำให้เวลาที่หลอดลมหดเกร็งเนี่ยมันจะหดเกร็งได้นานและก็รุนแรงมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีการอักเสบในหลอดลมทำให้มี การสร้างสิ่งคัดหลั่งขึ้นมาเป็นพวกเสมหะที่ค่อนข้างจะเหนียวเลยทีเดียวนะครับ พวกนี้เนี่ยคือบางคนจะรู้สึกว่ามีเสมหะติดอยู่ลึกๆ ไอยังไงก็ไอไม่ออกนะครับ ถ้ามันไอออกมาได้เนี่ยก็จะรู้สึกโล่งขึ้น แต่ว่าเสมหะที่ออกมาเนี่ยก็จะเหนียวข้นมากนะครับ พวกนี้เป็นลักษณะเด่นของโรคหอบหืดนะครับ วิธีวินิจฉัยเนี่ยคือส่วนมากมักจะใช้การซักประวัติเป็นหลักนะครับ ก็คือคนไข้จะมีอาการเหนื่อยแน่นหน้าอกหายใจแล้วรู้สึกมีเสียงวีดวีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ ในปอดที่เราจะได้ยินเองเลยนะครับ เวลาที่มีอาการรุนแรงนะครับ แล้วโรคพวกนี้เนี่ยมันเป็นเป็นหายหายนะครับ ไม่ได้เป็นตลอดเวลา อย่างไรก็ตามถ้ามันเป็นรุนแรงแล้วเราไม่ได้รักษามันนานๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการเรื้อรังและเป็นตลอดเวลาก็ได้ครับ ขั้นแรกก็คือโรคพวกนี้เนี่ยมักจะมีตัวกระตุ้นชัดเจนนะครับ ให้เราลองศึกษาดูว่าตัวเราเองเนี่ยมีอาการบริเวณ เมื่อไหร่นะครับ ถ้าเรามีช่วงเวลาเฉพาะที่เราเป็นขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยตกเย็นกลางคืนนอนไปสักพักแล้วเป็นเลยเนี่ย พวกนี้ต้องสงสัยเรื่องกรดไหลย้อนนะครับ ซึ่งผมได้พูดไปในคลิปก่อนว่าวิธีการปฏิบัติตัวพวกนี้ทำยังไงบ้างนะครับ บางคนมีอาการภูมิแพ้แต่จะไม่ทราบ แล้วก็ไปเจอบางอย่างทำให้เรามีอาการพวกนี้ขึ้นมา ก็เป็นไปได้ ก็ต้องแก้ไขเรื่องโรคภูมิแพ้นะครับ นอกจากนี้ มันยังมีสารกระตุ้นบางอย่างนะครับ เช่นบางคนได้กลิ่นบุหรี่นะครับ ได้กลิ่นน้ำหอมบางชนิด ก็จะเกิดอาการขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ที่สำคัญที่หลายๆคนอาจจะลืมไปก็คือเรื่องของความเครียดและอารมณ์ที่ผิดปกตินะครับ บางคนเนี่ยช่วงไหนเครียดมากๆ จะมีการหอบหืดกำเริบนะครับ หรือช่วงไหนอดหลับอดนอนทำงานดึกแล้วก็ไม่ได้พักผ่อน ไม่ได้กินข้าวตรงเวลา พวกนี้อยู่ๆก็มีการกำเริบได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อสำคัญที่หลายๆคนลืมนะฮะ อาหารบางอย่างนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะต้องสังเกตนิดนึงนะครับ บางคนที่ชอบทานไวน์นะครับ โดยเฉพาะไวน์แดงมันจะมีสารซัลไฟต์อยู่ข้างในนะครับ บางคนแพ้ซัลไฟต์เนี่ยไม่ทราบว่าตัวเองแพ้พอกินทีไรรู้สึกมันแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกทุกทีเวลาที่เรากินไวน์แดงหรือสารอะไรยาอะไรที่มีซัลไฟต์อยู่ข้างในพวกนี้นะฮะ ก็จะเกิดอาการพวกนี้ขึ้นมาได้ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเองนะครับว่า เราจะแพ้อะไรบ้างถ้าเราเริ่มมีอาการอย่างที่ผมบอกไปเรื่องหอบหืดหรือว่าเคยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหอบหืดให้เราสังเกตตัวเองดีๆเลยว่า ถ้าเรามีอาการขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นเราอยู่ในสถานะ สภาวะแวดล้อมอย่างไรนะครับรอบๆมีกลิ่นมีต้นไม้มีอะไรบ้างอยู่รอบๆตัวเราหรือใช้สบู่กลิ่นใหม่นะฮะมีพรมผืนใหม่หรือมีอะไรอยู่รอบๆตัวเราที่ทำให้เราเป็นนะครับหรือมันเข้าเราเข้าไปในห้องนี้แล้วเป็นทุกทีเลยไอ้ห้องนั้นต้องมีอะไรแน่ๆที่เราแพ้นะครับก็ต้องลองไปดู หรือว่าเรารับประทานอาหารบางอย่างได้กลิ่นบางอย่างแล้วเราเป็นขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องหลีกเลี่ยงของพวกนั้นนะครับอันนี้คือการสังเกตเบื้องต้นนะครับ บางคนเนี่ยเวลาที่ปกติจะไม่เป็นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศเย็นนะฮะ หรืออากาศมันแห้งหรือเราไปออกกำลังกายแล้วไม่ได้วอร์มก่อนแล้วมีอาการขึ้นมาพวกนี้เนี่ยก็เป็น อาการจำเพาะนะครับคือจะต้องหลีกเลี่ยงพวกอากาศแห้งและเย็นบางคนจะยิ่งเป็นนะครับส่วนบางคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยเราก็เจอว่าเขามีหอบหืดได้นะครับพวกนี้กระตุ้นโดยการที่ออกกำลังกายนะฮะอันนี้ก็การรักษาคือจะเป็นจะต้องใช้ยากลุ่มขยายหลอดลมก่อนที่เราจะเริ่มการออกกำลังกายแต่ก็ให้เราสังเกตไว้นะครับเพราะว่าพวกนี้เวลาที่เราออกกำลังกายไปสักพักมันอาจจะเหนื่อยกว่าปกติมีเสียงวีสอย่างที่ผมบอกไปก็ได้นะครับ ทีนี้ ขั้นต่อมาคือถ้าเราถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคหอบหืดนะฮะแล้วอาการมันไม่ดีเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้างนะครับข้อแรกก่อนเลยคือสิ่งแวดล้อมเลยครับ เราจะต้องจัดการกับสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เรามีปัญหาถ้าเรามีเรื่องภูมิแพ้นะครับเรื่อง ของในบ้านเนี่ยต้องจัดให้เรียบร้อยอย่าให้มีฝุ่นมาเกาะเพราะว่าพวกนี้ทำให้เราแพ้ได้นะครับถ้าเรานอนมีลมมีหน้าต่างมีอะไรมาจากแอร์มาโดนบริเวณหน้าโดยตรงอันนี้อย่าเลยนะครับเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้เราเป็นนะครับการมีสัตว์เลี้ยงไว้ในห้องมีหมามีแมวอยู่ในห้องเราควรจะเอาเขาไปไว้ในห้องข้างนอกต่างหากเพราะบางคนแพ้พวกนี้เป็นต้นนะครับ บางคนมีโรคกรดไหลย้อนโรคภูมิแพ้ต้องรักษานะครับรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยไม่ใช่ว่าเรากินยาเฉพาะตอนมีอาการเท่านั้นนะครับเราจะต้องกินยาระยะยาวเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันไปกระตุ้นการหอบของเรานะครับ ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ผมได้กล่าวไปในวิดีโอคลิปก่อนๆหน้านี้ว่าจะต้องจัดการและรักษายังไงบ้างนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติเราจัดการตรงนั้นหมดแล้วเราออกกำลังกายเราพักผ่อนเพียงพอเราดื่มน้ำเราทานอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วมันยังไม่ดีขึ้น แล้วคุณหมอเขาให้ยามาเนี่ยยาก็จะมีทั้งหมด2แบบด้วยกันนะครับยากลุ่มแรกก็คือยาควบคุมอาการหอบกับยากลุ่มที่2คือยาที่ใช้เวลาที่เรามีหอบกำเริบนะครับยากลุ่มควบคุมเนี่ยต่อให้เราไม่มีอาการก็จำเป็นจะต้องใช้ทุกวันนะครับมันเป็นยาพ่นนะฮะใช้ทุกวันแม้ว่าเราจะไม่มีอาการก็ตามนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ แนะนำว่าเราควรจะใช้ไปตลอดนะครับต่อให้เราไม่มีอาการอะไรการใช้เนี่ยมันจะเป็นการป้องกันไม่ให้หอบรุนแรงมากขึ้นแล้วก็ลดอาการที่เรามีหอบกำเริบได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนยาที่ใช้ในช่วงที่เรามีอาการหอบหืดกำเริบเนี่ยก็จะเป็นยาที่ขยายหลอดลมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับใช้ในช่วงเวลานั้นอย่างเดียวนะครับ ที่สำคัญก็คือเราจำเป็นจะต้องรู้เทคนิคในการที่จะพ่นยากลุ่มพวกนี้นะครับยาเนี่ยก็จะมีหลายชนิดเลยนะครับบางชนิดพ่นออกมาเป็นควันนะฮะบางชนิดเราต้องสูดเอามันเป็นผงแป้งอยู่ข้างในนะครับซึ่งจะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันไปนะครับสิ่งที่คนมักจะทำไม่ค่อยถูกนะครับคือกลุ่มที่เป็น ยาพ่นนะครับ เช่นเวนโทลินพ่นแล้วมันมีเป็นละอองฝอยออกมานะครับละอองเป็นควันอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็ มันต้องอาศัย การที่ร่างกายเราตอบสนองกับมันแล้วก็วิธีการสูดที่ถูกต้องนะครับ คือก็คงจะมีหลายๆคน ได้เรียนจากคุณหมอว่าสูดยังไงนะครับบางคนก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันไปนะครับคือบางคนบอกว่าเราเขย่าขวดแล้วนะครับเราหายใจออกนะครับ อมตัวที่ใช้พ่นไว้นะครับกดแล้วก็ สูดเข้าไปให้เต็มปอดแล้วกลั้นไว้นับ 1-5 แล้วก็หายใจออกช้าๆนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งส่วนบางคนก็ให้เอาตัวพ่นห่างจากปากนะครับกด พร้อมกับหายใจเข้าสูดเอาควันเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ทั้ง2วิธีนี้มันค่อนข้างจะลำบากนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ยาพวกนี้ไม่เข้าไปถึงบริเวณปอดเรานะครับวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับที่แนะนำว่าให้ควรจะต้องทำก็คือการสั่งตัวที่เรียกว่า spacer มานะครับ spacer เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าอันหนึ่งนะครับเป็นกระเป๋าคล้ายๆอย่างนี้นะครับให้เราต่อไปกับตัวเครื่องไปกับที่พ่นยาของเรานะครับต่อเข้ากันเลยนะครับแล้วก็ปลายหนึ่งต่อกับเครื่องต่อกับตัวพ่นแล้วปลายหนึ่งเนี่ยก็มาที่ปากของเราแล้วก็หายใจผ่านทางปากเวลาที่เรากดตัวยาเข้าไปในตัว spacer เนี่ยเราก็หายใจเอายาเนี่ยเข้าไปช้าๆมันจะทำให้ตัวยาเข้าลึกถึงในปอดแล้วก็ทำให้ยามันออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเราทำได้ถูกต้องยาก็จะไปในที่ที่เราต้องการจะให้มันไปนะครับแต่ถ้าเราทำผิดเช่นว่าเราพ่นแล้วเรา หายใจผิดช่วงหรือว่าทำไม่ถูกต้องเนี่ยยามันก็จะตกอยู่เฉพาะหลังคอเราก็อาจจะทำให้เราขมคอนะครับยาก็ไม่ลงไปถึงปอดมันก็ไม่ได้ออกฤทธิ์อะไรนะครับฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งแรกซึ่งถ้าท่านเป็นหอบอยู่แล้วกำเริบบ่อยเนี่ยควรจะซื้อ spacer เนี่ยมาใช้นะครับอันนี้หาได้ตามร้านขายยาร้านขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั่วๆไปหรือว่าสั่งทางออนไลน์ก็เดี๋ยวนี้ผมก็เห็นก็มีเยอะแยะแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากนะครับ และจะใช้ได้เฉพาะกับตัวที่ใช้พ่นออกมาเป็นละอองฝอยนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า MDI เป็น Meter Dose Inhaler เท่านั้นนะครับถ้าเป็นชนิดที่เป็นผงแป้งที่ต้องสูดเข้าไปเนี่ยอันนี้ใช้ไม่ได้ผลนะครับ ผงแป้งเนี่ยคืออะไรมันจะมียากลุ่มบางอย่างนะครับซึ่งเป็น อย่าง ยาที่ใช้สูดนะครับที่ลักษณะคล้ายๆก้นหอยนะครับกลมๆอย่างเงี้ยเป็นตัวที่เรียกว่าเซเรไทด์นะครับตัวนี้ก็เป็นยา2ตัวผสมกันคือมีสเตียรอยด์และมียาขยายหลอดลมร่วมกันนะครับตัวนี้ก็ต้องใช้สูดเข้าไปเฉยๆนะครับมันจะเป็นผงแป้งอยู่ข้างในวิธีการก็คือว่า เราทำตามที่ฉลากบอกนะครับเราต้องกดให้มันคลิกก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นพอเราหายใจออกแล้วเราสูดเข้าแรงๆจะทำให้ยาเนี่ยเข้าสู่ปอดได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนยากลุ่มอีกตัวหนึ่งอย่างเช่นยากลุ่มซิมบิคอร์ตตัวนี้ก็จะเป็นยาสเตียรอยด์กับยาขยายหลอดลมอีกเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ที่เมืองไทยก็ ผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวที่เรียกว่า Turbuhaler นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราต้องสูดเข้าไปแรงๆนะครับ ไม่สามารถต่อไปกับไอตัว spacer อย่างที่ผมบอกไปได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจริงๆมันมีข้อดีอีกประการหนึ่งซึ่งผมอยากจะแนะนำให้หลายๆคนทราบซึ่งหลายคนไม่ทราบนะครับคือตัว Symbicort เนี่ยเป็นตัวพิเศษมากๆเลยนะครับมันเป็นยาผสมกัน2ตัวนะครับระหว่างสเตียรอยด์กับยาขยายหลอดลมตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่า Formoterol นะครับ ตัวนี้จะออกฤทธิ์ค่อนข้างเร็วนะครับมันเป็นยาที่ใช้ในการควบคุมการหอบนะครับแต่มีข้อดีก็คือว่าถ้าเรามีอาการหอบฉับพลันสามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยครับ นะฮะอันนี้จะแตกต่างไปจาก Seretide หรือจากตัวอื่นๆเพราะว่าตัวพวกนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรา มันจะใช้ในช่วงภาวะฉุกเฉินไม่ได้นะครับเพราะว่ามันออกฤทธิ์ช้าต่างจากตัว Symbicort นะครับซึ่งเราสามารถใช้ได้นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็คือถ้าเราใช้ยากลุ่มพวกนี้นะฮะ เราจะต้องดูว่าเราใช้สม่ำเสมอนะครับตรงเวลาใช้ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็พ่นให้ถูกวิธีใช้ spacer ถ้าเรายังไม่เคยใช้นะครับถ้าเราทำทั้งหมดนี้แล้วคือเราออกกำลังกายดีแล้วจัดสิ่งแวดล้อมดีแล้วมั่นใจว่าเราพ่นยาได้ต่อเนื่องถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีมี spacer ใช้แล้วแล้วเรายังเป็นหอบหืดอยู่เรื่อยๆเนี่ยเป็นกำเริบบ่อยๆเป็นทุกวันอย่างเงี้ยนะครับแล้วจำเป็นจะต้องใช้ยาพ่นฉุกเฉินบ่อยๆตรงนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องไปพบแพทย์ซ้ำเพราะว่าอาจจะต้องใช้ยากลุ่มอื่นร่วมด้วยนะครับ เช่นยากลุ่ม Spiriva อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือที่เรียกว่าเป็น tiotropium นะครับพวกนี้ก็อาจจะต้องใช้ร่วมด้วยนะครับ หรือบางกรณีอาจจะเป็นจะต้องใช้ยากลุ่มที่เป็นยากลุ่มชีวภาพนะครับเป็นยาฉีดนะฮะ ตัวนี้ก็จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์นะครับก็มียาหลายๆชนิดเลยด้วยกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเรา ตรวจร่างกายตรวจผลเลือดแล้วเรามีปัญหาอะไรมั่งนะครับยาพวกนี้ก็มีหลายๆชื่อบางคนอาจจะเคยได้ยินบ้างนะครับเช่น omalizumab นะครับ reslizumab นะครับ อย่างนี้เป็นต้น dupilumab คือยามันจะแปลกๆนะครับชื่อประหลาดๆนะฮะแต่ว่าก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วพวกนี้จำเป็นจะต้องใช้ไปต่อเนื่องนะครับใช้ตลอดหยุดไม่ได้เพราะว่าถ้าหยุดแล้วมันก็จะมีอาการกำเริบอยู่ดีนะครับ อย่างไรก็ตามการใช้ยากลุ่มพวกนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้อง ใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับแล้วก็ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องฉีดที่โรงพยาบาลก่อนเพราะว่าต้องดูเรื่องการแพ้นะครับแล้วก็ดูว่าเราฉีดยาเป็นไหมถ้าเราฉีดเป็นแล้วสุดท้ายเนี่ยเราเอามาฉีดเองที่บ้านก็ได้นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะคนไข้ของผมก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วก็คือว่าอาการโรคหอบหืดเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูก็คือ จัดสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับอย่างที่2ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพออย่างที่3รักษาโรคที่เป็นร่วมยกตัวอย่างเช่น โรคของ กรดไหลย้อน โรคภูมิแพ้ และบางคนถ้ามีเรื่องเครียดเรื่องกังวลเนี่ยจะต้องไปรักษาให้เรียบร้อยนะครับ เรื่องของการใช้ยาต้องใช้สม่ำเสมอพ่นให้ถูกวิธี และผมแนะนำว่าควรจะมี spacer ไว้ใช้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะได้ประโยชน์มาก แล้วก็ป้องกันไม่ให้เราสูดยาเข้าไปแล้วมันตกค้างอยู่ในปาก แต่ว่ามันจะทำให้มันเข้าไปในปอด ซึ่งทำให้มันออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายถ้าทำทั้งหมดแล้วไม่ดีเนี่ยก็จะต้องปรึกษาแพทย์นะครับ เพราะว่าอาจจำเป็นจะต้องใช้ยากลุ่มอื่นๆ เสริมไปด้วยนะครับ ก็ตรงนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายๆ คนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับโรคหอบหืดแล้วอยากสอบถามมาก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ